ครับ แล้วนายอ่ะทำการบ้านหรือยัง
ดิวดิวยกโทษครับหน่อยนะนะดิวยกโทษครับหน่อยนะ นะดิวยกโทษครับหน่อย
กินเลยกิน กินเดี๋ยวนี้ กิน
พิมพ์เธอทำดีกับฉันทำไมอ่ะ
ที่ฉันทำดีกับนายอ่ะก็เพราะ
เออคือไม่ใช่สำคัญกว่าแต่คือ
เอางี้งั้นนายก็เลือกมาเลยว่าจะไปแข่งเกมหรือดูหนังกับฉัน
คือครับเลือกแข่งเกมได้ไหมดิวเพราะมันสำคัญมากๆเลย
ครับไปกินข้าวกัน ครับ ครับ
โอ๊ยอยู่ได้ไหมรำคาญ
โอเคเลยต่อไปนี้ขอให้ไม่เจอกันอีกเราเลิกกันเถอะ เดี๋ยวดิวดิว
จริงเหรอพิมพ์ที่ครับกับดิวเลิกกันน่ะ
เออคราวเนี้ยแน่ซะยิ่งกว่าแน่ซะอีกฉันจะบอกให้นะเมื่อก่อนอ่ะคำมันก็นิสัยแย่แย่อยู่แล้วทั้งเจ้าชู้ไปคบซ้อนเล่นติดเกมเกเรอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่าหืมสกมกซะด้วยแล้วดิวอ่ะก็พยายามจะเลิกกับครับตั้งหลายรอบแล้วแล้วสุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันอีกด้วยความรักนะนะแต่คราวเนี้ยเขาติดเกมหนักมากแล้วก็เงินทองอ่ะก็หายหมดเลยเพราะว่าติดเกมนี่แหละแล้วพอครับติดเกมใช่ไหมอารมณ์ก็จะร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็จะหงุดหงิดแล้วก็ด่าดิวว่ารำคาญออกไปดิวก็เลยทนไม่ไหวแล้วก็บอกเลิกไปเลยอ่ะ
สงสารดิวเนาะ
อืมดิวน่าสงสารจริงแต่ก็สงสารครับเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ยังไงคะมันก็เป็นเพื่อนเราป้าดูสิมันร้องไห้เสียใจขนาดนั้นน่ะ
ดิวขอร้องให้กับโอกาสหลังจะไม่เล่นเกมแล้ว
โอ้ยครับ
อะไร
แล้วข้างหลังมือนายมีอะไร
อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
ก็นี่ไงเนี่ยยังเปิดเกมอยู่เลย
เออคือนิดหน่อยนิดหน่อยค่าเวลา
โอ้ยครับเกมเนี่ยจะฆ่านายแล้วเอาไปเลย
ดิวขอโอกาสหน่อยนะ ขอร้องครับจะโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยนะเพื่อเออเออไอใช่ใช่ดูนะ
นี่คิดว่าฉันโง่หรือไง
อุ้ยโทรศัพท์มันแพงอ่ะคืนดีให้หน่อยนะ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 ดิวจะครับหน่อยนะนะ ดิวจะ
โอ๊ยรำคาญ
ทำไมดิวไม่ให้โอกาสครับอ่ะ
โอ้ยคะนี่ฉันจะปลอบนายยังไงดีเนี่ย แต่ที่ดิวทิ้งนายไปอ่ะมันก็สมควรแล้วแหละนายอ่ะทั้งคบซ้อน เจ้าชู้นิสัยไม่ดีตั้งใจเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียนสอบก็ได้คะแนนไม่ดีติดเกมเกเรซกมกสกปรกที่สุดเลยอ่ะ โอ้ยฉันก็ปลอบคนไม่ค่อยจะเป็นหรอกนะตายเลยร้องไห้หนักขึ้นอีกเออเอาเป็นว่านายอ่ะเฮ้ยตัดใจเถอะเพราะว่ายังไงอ่ะดิวเขาก็ดีเกินไปสำหรับนายไม่ได้อีกเออ เออ นายอ่ะเออใช้ชีวิตปกติของนายไปเถอะเพราะผู้หญิงดีๆของก็คงไม่มีใครมาเอานายหรอกเฮ้ยไม่ได้อีกนายมันแย่เกินไปสำหรับทุกคนเฮ้ยจะพูดยังไงดีเนี่ยโอ้ยก็นายมันไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างนี่เอาเป็นว่านายก็ใช้ชีวิตปกติของนายไปนายจะเกเรจะเจ้าชู้แค่ไหนจะซกมกแค่ไหนก็เรื่องของนายแต่ว่าเลิกร้องไห้สักทีเถอะนายอ่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครหรอกเออวันหนึ่งอาจจะมีแบบว่าเวทมนต์เกิดขึ้นเลยมีผู้หญิงดีๆมาชอบนายที่นายเป็นนายแบบว่าเออไม่รังเกียจนายอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เอานายฉันบอกถูกไหมเนี่ยเธอมาช่วยหน่อยดิ
พิมพ์ ฉันว่าที่เธอปลอบนะยิ่งปลอบยิ่งพังไปเถอะ ไปเถอะปล่อยครับเศร้าอยู่คนเดียวไป
เออโอเคโอเคครับ
ดิวต้องจริงเขาไปด้วย เขาทำผิดอะไรเนี่ย
เออพิมพ์แล้วครับอาการเป็นไงบ้างอ่ะดีขึ้นยัง
เอานั่นไงนั่นไงมาแล้วดูเองสิว่าการดีขึ้นหรือยัง
ดิวครับดิวครับดิวครับ
เฮ้ยเนี่ยอาการดีขึ้นไหมล่ะฮะตามง้อมาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่สำเร็จเลยนั่งร้องไห้ทุกวันข้าวปลาก็ไม่ยอมจะกินเฮ้ยนี่เห็นแล้วกุ้มใจเหมือนกันนะเนี่ย
พิมพ์จะกุ้มใจทำไมอ่ะ
เอ้าก็ยังไงครับก็เป็นเพื่อนเราไหมนี่เธอไม่เข้าใจเลยเลยเหรอเนี่ย
ไม่อ่ะสมน้ำหน้ามากกว่า
เฮ้ยนายไปสมน้ำหน้าครับอย่างนั้นทำไมเล่าฮะ ยังไงครับก็เป็นเพื่อนเรานะสงสารครับจะตาย
เฮ้ยพิมพ์มีความรู้สึกอะไรกับครับหรือเปล่า
จะบ้าเหรอคนอย่างครับเนี่ยนะโอ้โห คิดว่าจะชอบคนอย่างครับเหรอไม่มีทางอ่ะ
เออพิมพ์ได้ทำการบ้านยังอ่ะ
เธอคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะทำการบ้านเหรอ ครับแล้วนายอ่ะทำการบ้านหรือยัง
ดิว ดิวยกโทษครับหน่อยนะนะดิวยกโทษครับหน่อยนะ นะดิวยกโทษครับหน่อย
โอ้ยสภาพแบบเนี้ยคงยังไม่ได้ทำแน่ๆเลย
ขอลองยกครับหน่อยดิว
นายขอลองการบ้านหน่อยดิเอามาเอามา
ได้ได้
<laughs>
อ่ะนักเรียนนักเรียน วันนี้ส่งการบ้านชิ้นสำคัญที่บอกจะเก็บคะแนนใช่ไหมส่งค่ะส่งส่งเลยส่งเลยอ่ะไหน อ่ะพริมทำไมอะคะลังเลอะไรอ่ะดิวครบยังครบยังอ่ะเดี๋ยวดูก่อนชื่อดิวส่งแล้วไหนส่งแล้ว ครับส่งแล้ว
พิมพ์ ที่เมื่อกี้เธอลอกการบ้านนี่ของครับเหรอไม่ใช่ของเธอเหรอ
ใครลอกลอกลอกอะไรกันครูได้ยินนะใครลอกอะไรกันคะ
ไม่มีเอ่อครูหูฝาดหรือเปล่าคะแก่แล้วไงคะก็เลยหูฝาด
เฮ้ย ว่าครูแก่
ไหนพูดหนังลอกใช่ไหมไปทะเลมาหนังเลยลอกเนี่ยไหนไปทะเลมา
เหรอ
ใครลอกกันบ้างใครไม่มี
อ่า
ครูมั่วค่ะ
ลอกไม่ลอกไม่รู้แหละแล้วของเธออ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่มีของเธอส่งมาการบ้านอยู่ไหนคะ
คือหนูทำแล้วนะคะครูแต่ว่าพอดีว่าหนูลืมไว้ที่บ้านนะคะขอมาส่งพรุ่งนี้นะคะ
ฮะหรือไปที่บ้านจะส่งพรุ่งนี้อ๋อได้ค่ะ
ครูใจดีมากเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ ได้แต่ว่าต้องหักคะแนนนะ
อ๋อหักคะ ฮะหักคะแนนไม่ได้นะคะครูอะไรอะก็หนูทำเสร็จแล้ว
ก็กำหนดส่งวันนี้เพื่อนเขาส่งวันนี้หมดถ้าเธอส่งพรุ่งนี้ก็ได้ครูก็ตรวจให้รับให้ไม่เป็นศูนย์แต่ต้องโดนหักคะแนนไงเพราะเธอส่งช้าค่ะ
โอ้ ครู อะ
ไม่ได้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 อ่ะนักเรียนคะวันนี้มีข่าวดีค่ะ
อย่าบอกนะคะว่าจะไม่มีการเรียนการสอน
อุ๊ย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 รู้ได้ยังไงคะ
ไปเที่ยวเล่นกันเพื่อนไป
เออเดี๋ยวจะไปไหน
เอาก็ไปเที่ยวไงคะก็ไหนครูบอกว่าไม่มีการเรียนการสอน
ตลกแล้วค่ะไม่มีการเรียนการสอนแต่ว่ามีการสอบค่ะ
การสอบครูจะสอบทีไรไม่บอกล่วงหน้าก่อนเลยอีกแล้วอะค่ะครู
อุ๊ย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  นี่มันเป็นการสอบบทเรียนที่ครูได้สอนไปแล้วครั้งที่แล้วถ้าเกิดใครตั้งใจเรียนนะไม่ต้องทบทวนครูอยากรู้ว่าเออที่เรียนไปในห้องเนี่ยเข้าใจแค่ไหนเลยอ่ะไม่เป็นไรครูยังใจดีพอให้เรามีเวลาทบทวนสักประมาณหนึ่งคาบนะแล้ว
หนึ่งค่ะ
ใช่เดี๋ยวครูไปเนี่ยคาบนี้แล้วเดี๋ยวคาบหน้าจะมาสอบทันทีเลยเอาเริ่มทบทว
โอ้
น
ยครูอะ
ไนซ์พริมพวกเธอได้อ่านหนังสือมาก่อนหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยจะได้อ่านได้ยังไงล่ะปกติก็อ่านก่อนสอบแต่เนี่ยครูเพิ่งมาบอกไม่ได้อ่านหรอก
เออใช่ ไอ้นี่ก็ต้องรีบอ่านหนังสือแล้วเนี่ย
เฮ้ย เราครับอ่านหนังสือมาหรือยังเนี่ย เจ้ยโอ้โห ดูท่าอย่างนี้คงจะยังไม่ได้อ่านมาละสิท่าอย่าว่าแต่อ่านหนังสือเลยตอนนี้สติสตังยังไม่ค่อยจะมีเลยมัวแต่นั่งจ้องหน้าดิวอยู่นั่นแหละโอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย นี่ครับครับไหนได้ยินที่ครูบอกไหมเนี่ยว่าจะมีสอบอะฮะ
เดี๋ยวให้โอกาสครับหน่อย
นี่นายไม่อ่านหนังสือสอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันอ่านให้นายฟังเองนี่อ่ะ หลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์ฟังอยู่ปะเนี่ย ฟังตั้งใจฟังก็สอบตกหรอกนาฏยศัพท์ซึ่งหมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการแสดงทางนาฏศิลป์ท่าโกศคืออาการของการนำฝ่ามือซ้ายอยู่ใต้บริเวณและความรู้สึกแทนคำพูด นี่คะนายเข้าใจไหมเนี่ยว่าฉันอ่านเรื่องอะไรอยู่
ดิว
เรื่องดิวที่ไหนแล้ว นี่นายอยากสอบตกมากนะใช่ไหมตั้งใจเดี๋ยวนี้เฮ้ย
A few moments later.
อ่ะอ่ะเก็บข้อสอบแล้วนะ ทุกคนไม่ค่อยมีใครน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ มีน่าเป็นห่วงคนเดียวก็คือครับ ไหนดูสิคราวนี้ได้ศูนย์แต้มบ้างเนี่ย เออ ใช้ได้นะ เออ ไม่เลวร้ายอย่างที่คิด
ครูผมทำได้เหรอครับ เหลือเชื่อจริงๆ
อ่ะดีมากนักเรียนทุกคนแหมไม่ทำให้ครูผิดหวังนะคะอ่ะไปทานข้าวกลางวันได้แล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครูไปเราไปกินข้าวกันเถอะเพื่อนๆกินอะไรดีอะพิมพ์นั่นดิ
นี่พิมพ์ฉันไปด้วย
เอ้าดิวแล้วเธอไม่ไปกินข้าวกับครับเหรอ
โอ้ยพิมพ์นี่เธองงอะไรแล้วเนี่ยฉันเลิกกับเขาตั้งนานแล้วนะ
เหรอเล่นอย่างนี้ครับจะไปกินข้าวกับใครอะครับจะไปกินข้าวกับพวกเราไหม
ดิวยกโทษให้ฉันเถอะ
โอ้ย โอ้ยพิมพ์ไม่ต้องมาสนหรอกไปกินเถอะไปไป
เอ้าเอ้าไปกันเถอะ นี่ครับฉันว่านะนายจะมานั่งเศร้าร้องไห้อดลายตายอยากอะไรขนาดนี้ไม่ได้แล้วแหละ ครับ ครับ
อืม
นายควรไปกินข้าวบ้างไปไปไป
ไม่เอาฉันไม่หิว
ไม่หิวก็ต้องกินเดี๋ยวนายก็อดตายหรอกไปไปกินข้าว
ไม่เอา
ไป
ไม่หิว
เออได้ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินไม่สนแล้วเฮ้ยทำไมแค่ผู้หญิงคนเดียวต้องปล่อยให้ชีวิตพังขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย
A few moments later.
เอ้าครับนี่ซื้อมาให้กินซะเอา
ทำไมต้องซื้อ
ก็ฉันจะให้นายกินไงนายไม่ยอมกินข้าวอย่างน้อยกินอันนี้ก็ยังดีเนี่ยมีพายแล้วก็มีน้ำผลไม้เนี่ยน้ำทับทิมโอเคกินเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไม่หิว
ไม่หิวก็ต้องกินมันนี่อย่างน้อยกินน้ำทับทิมก็ยังดีเอ้า กินเลยกินกินเดี๋ยวนี้กิน กินดูดเข้าไปมันรั่วไหลหกเต็มมือฉันหมดแล้วเนี่ย
พิมพ์เธอทำดีกับฉันทำไมอ่ะ
ที่ฉันทำดีกับนายอ่ะก็เพราะ นี่แน่ฉันฉันกลัวผีไงฉันไม่อยากให้นายตายเพราะว่าเขาบอกว่าคนอกหักเนี่ยจะคิดสั้นฆ่าตัวตายกินกินเข้าไปเลยเนี่ยกินกินเข้าไปเฮ้ย
ยังไงก็ขอบใจนะพิมพ์
A few moments later.
อ่ะต่อไปวิชา ที่ทุกคนชื่นชอบมากวิชาเลขค่ะ อาหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ
โอ้ อ่า
นี่ช่วงเนี้ยครับเขาอกหักครูก็รู้ก็อาจจะไม่ค่อยจะมีกระจิตกระเออ เฮ้ยพี่เจ๊ครับ ที่หยิบหนังสือขึ้นมารวดเร็วว่องไวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหนี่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 แหมทุกคนนี่นี่ดูตัวอย่างครับพร้อมเรียนมากพร้อมเรียน
เฮ้ยครับนายเลิกอกหักตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ผมหายแล้วครับ ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียนแล้วครับ
เออดีแล้วคิดได้แบบนี้ก็ดีแล้วตั้งใจเรียนเข้าใจไหมเราเป็นนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน
เฮ้ยครับหรือว่านายแอบชอบผู้หญิงคนใหม่แล้ว
เฮ้ยไม่มีไม่มี
เอ๊ะ ใครกันนะที่ครับแอบชอบอยู่
พิมพ์ เธอรู้หรือเปล่าว่าใครอ่ะที่ครับชอบ
ใครเหรอ ไม่รู้อ่ะ
อืม หรือเราจะออกจาก friend zone ดีนะ